สวัสดีครับผม FC ของ T&in ทุกท่านนะครับ เชิญรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ ตัวแทน T&in นะครับ ต่อไปผมจะจัดรายการแทน T&in แล้วนะครับ เป็นคุณพ่อของ T&in นะครับ ครอบครัว T&in นะครับผม
วันนี้กินอะไรบ้างครับคุณพ่อ
วันนี้จะมีแจ่วฮ้อนท่าขอนยางนะครับ
พอได้ไหม
ก็มีซีฟู้ดกุ้ง ปลาหมึก เนื้อ
มันไม่ชอบไม่ถึง
เชิญมารับประทานด้วยกันนะครับผม อร่อยอร่อยนะครับ จากครอบครัว T&in ครับผม
ไหนคุณพ่อชิมให้ดูหน่อยครับ อร่อยขนาดไหน
คุณพ่อก็ไม่ค่อยกินเนื้อนะครับ จะชอบกินแต่ของทะเล เอาชิมชิ้นใหญ่ๆนะครับ มันถึงจะเต็มปากเต็มคำ อ๋อ นี่ใครหั่นครับเนี่ย ใครหั่น
แมคโครหั่นมาให้ครับ
อันนี้ลูกชายหั่นให้ครับ หรือลูกสาว ลูกสาวเหรอ อันนี้ก็ T&in T&in 2 T&in 3
เงยหน้าขึ้นหน่อยครับ น้องซอโอ้
ไหนซอโอ้ยกขึ้น
ทุกคน นี่น้องจิ๊กซอว์ครับ น้องจิ๊กซอว์ อันนี้คุณพ่อชิมกุ้งยังครับ
ชิมแล้วครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลย แกะ ลูกสาวลูกชายแกะไว้ให้กินนะครับ เชิญนะครับ เชิญอร่อยอร่อยนะครับผม จาก T&in นะครับ ครอบครัว T&in นะครับผม อิ่มแล้วนะครับทุกท่าน กินอิ่มแล้วก็เหลือไว้แค่นี้แหละครับ มีแต่ร่องรอยการกิน โอ้ วันนี้อิ่มมากเลย ลูกชายเลี้ยงฉลอง จะยก YouTube ให้พ่อ เลี้ยงฉลองว่าจะให้พ่อดำเนินการเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ยังเหลือ อันนี้เขาจะบอกว่าจะให้น้องหมาเขาที่เขารักมากเลยนะครับ อันนี้เขาชอบให้หมา ต่อไปเขาจะเอาอันนี้ไปให้น้องหมานะครับ น้อง T&in นะครับ ครอบครัว T&in ก็ชอบเลี้ยงหมากันทุกคน ก็มีหมาอู้ หมาซอ หมาซอซอ โอ้ หลายหมานะครับ ต่อไปก็จะเจอกับครอบครัวซอซอ จะเป็นครอบครัวธรรมอินทร์แล้วก็จะมีน้องๆเป็นซอนะครับ จะเป็นครอบครัวธรรมอินทร์แล้วจะมีน้องเป็นซอ จะมีซอ1ซอ2ซอ3ต่อไปนะครับ บ้านของธรรมอินทร์นะครับ
อ้าว
ขอบคุณมากครับ
เร็วมานี่เร็ว คาโบโกโก้ชโก นี่มานี่ นั่งนั่ง นั่งก่อน นั่ง นี่คาโบนะครับคาโบ คาโบนั่ง นั่ง คราวนี้มาดูแบบกระโดดบ้างกันนะครับทุกคน ตัวนี้โยนไม่ได้นะครับตัวนี้ <laughs> คุณหนู คาโบ ฮึบ ฮึบ
เอาช่วยลองทายให้
ดุกดิกดุกดิก แม่ นั่ง ขอมือ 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 นี่ขอมือ ขอมือเลย นั่ง นั่ง ตัวนี้นั่ง นั่ง ขอมือ ชาบูนั่ง ชาบูนั่ง ขอมือ ขอมือ นั่ง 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 ตรงนี้นั่ง นั่งเร็ว นั่งเร็ว ขอมือ ขอมือ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ